หลังจากที่เพิ่งอัพมี UI 13มาครับเครื่องมีอการรวนค้างช้ากระตุกนะครับผมสามารถทำอย่างไรได้บ้างเนี่ยวันนี้พี่นนจัดให้สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนนันทวัฒน์ ที่ g e n i l Channel ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่เพิ่งอัปเดตมี UI มาเป็นมี UI 1 3เนี่ยแล้วมีการเครื่องค้างเครื่องรวนบ้างนะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมก็มีวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นมาแนะนำให้กับทุกคนกันครับซึ่งเพืเ่อนๆก่อลองทำกันดูนะครับแล้วได้ผลยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เนาะแต่ก่อนอื่นครับผมฝากเพื่อนๆเ,เนี่ยทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปให,ใหม่ๆจากทางเรานั่นเองครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปเช็คกันก่อนเลยครับว่ามี UI ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันหรือเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดสุดๆดหรือยังนะครับโดยการกดเข้ามาที่การตั้งค่าครับแล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยทำการกดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับผมเกี่ยวกับโทรศัพท์นั่นเองครับปุ๊บอย่างนี้เลยแล้วก็กดเข้าไปเลยครับผมว่านี่เนาะตรงเวอร์ชันมียูไอสิบสามนี่แหละกดไปเลยครับนี่ แล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยกดตรวจสอบไปเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับนี่เนาะเขาแก้ขึ้นไม่พบการอัปเดตนั่นเองนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเวอร์ชันปัจจุบันมันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ แล้วก็เวลาเราอัปเดตนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผมแนะนําเลยเนาะให้เพื่อนๆเนี่ยหา Wi-Fi ที่แรงแล้วก็เสถียรที่สุดนะครับผมดาที่บเพื่อนๆจะหาได้นะฮะเพื่อที่จะทําการอัปเดตซ้ําไปอีกรอบหนึ่งครับสำหรับมี UI นะครับเราสามารถที่จะลงใหม่ซ้ําอีกรอบหนึ่งได้นะครับลงซ้ำๆๆได้เลยนะครับถ้าสมมติเครื่องอัปเดตแล้วมีอาการร่วนะครับผมมีอาการค้างเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยทำการอัปเดตนะครับผมลงมี UI ซ้ําไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับผมบางทีนะครับผมการที่เราอัปครั้งแรกเนี่ยอินเทอร์ ทำให้ตัวมีู UI นะครับผมที่ลงไปเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเครื่องได้นั่นเองครับทุกคนแล้วสามารถทําอย่างไรล่ะนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่จุด3จุดด้านบนตรงนี้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกดมาตรงนี้เลยครับผมที่ดาวน์โหลดแพ็กแพ็กเกจล่าสุดนะครับผมนี่ตรงเลยนะครับหลังจากนั้นครับเขาก็กําลังตรวจสอบข้อมูลนะครับผมนี่เนาะ กดเพื่อนนะครับผมทําการรอนะครับผมให้เขาดาวน์โหลดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเร่งให้เร็วไปเลยนะครับหลังจากเมื่อกี้ครับทุกคนที่เราได้ทําการกดดาวน์โหลดแพ็กเกจเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยหลังจากนั้นครับให้เราทําการรอนะครับให้เขาทําการดาวน์โหลดอัปเดตไอแพ็กเกจอะไรต่างๆของเขานะครับผมแล้วเขาก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรานะครับผมทําการกดรีบูตเดี๋ยวนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับก็กดไปเลยครับปึ๊บ เมื่อเรากดไปครับผมหน้าจอก็จะดับแบบนี้นะครับผมแล้วเขาก็จะทําการรีสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับผมแล้วก็เราเนะี่ยสามารถอยากใช้งานมือถือของเราได้ปกติแล้วนะครับแต่ถ้าเ,เพื่อนๆนะครับผมลองทําแบบนี้แล้วยังไม่มีนะครับผมยังไม่ดีขึ้นนะครับว่าเ,เพื่อนๆเนี่ยทำการกด ทำการดาวน์โหลดนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับผมหรือไม่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมสักประมาณ4-5รอบนะครับถ้าสมมติว่าลองทำแล้วนะครับผมไม่ได้อีกนะครับก็เพื่อนๆเนี่ยทำการรอเนาะให้เขาเนี่ยทำการพัฒนานะครับผมแล้วก็อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆลองแล้วได้ผลเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับผมอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งนะฮะสามารถอย่หาซื้อได้ตามร้านเจนนยทุกสาขาเลยครับหรือสั่งซื้อานทางช เรามีบริการจัดส่งฟรีทุกประเทศนั่นเองวันนี้ผมนนทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับเรารับประกันห้าปีสัาร้องมีครึ่งสํารองให้ด้วยเพราะเราใส่ใจในมาตรฐานแบริการอีกมากมาย